สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้นะครับ วันนี้ก็เข้ามาในแปลงนะครับมังคุดนะครับ ปีนี้นะครับ สถานการณ์มังคุดนะครับ ในพื้นที่อำเภอสะเดาเนี่ย ผลผลิตติดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ หลายแปลงนะครับ แทบจะไม่มีผลผลิตหรือติดประปรายนะครับ มีบางแปลงนะครับ ก็ติดผลผลิตเยอะเหมือนกันนะครับ ของผมก็มีนะครับ ผมมีประมาณ 40 กว่าต้นนะครับ บางต้นไม่ติดสักผลก็มีนะครับ ประมาณสัก4-5 ต้นนะครับ ส่วนที่เหลือก็มีบ้างประปราย แล้วก็มีบาง ที่ติดหนักๆเลยนะครับ ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับก็ประมาณเกือบ 15 ต้นได้นะครับ จากจำนวนที่ติดประมาณ 20 ต้นนะก็คือมันจะติดผลค่อนข้างเยอะ นะครับ แล้วก็ผลเริ่มใหญ่ละ ปีนี้มังคุดจะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงนะครับ โลกมันเปลี่ยนไปเยอะนะครับ อากาศร้อนฝนตกปีนี้นะครับ สภาพอากาศที่ไม่เหมาะทำให้ผลไม้ต่างๆนะครับ มีปัญหาตั้งแต่การออกผลผลิตครับ จากสมัยก่อนนะครับมังคุดบริเวณโคนข้างล่างเนี่ยเราจะใช้ใบนะครับ กวาดเข้าข้างในคลุมนะครับ ปีนี้นะครับจะปรับเปลี่ยนโดยการเอาใบออกให้หมด แล้วเอาใบไปทำปุ๋ยหมักบริเวณด้านข้างครับ แล้วเอาขี้วัวมาใส่ แล้วเราจะเอาปุ๋ยพวกนี้ครับกลับคืนสู่ ถ้ามันเป็นย่อยสลายเป็นปุ๋ยละกลับคืนสู่หว่านบริเวณโคนต้นนะครับ ที่เอานะครับใบออกนะครับ เนื่องจาก พอฝนตกนะครับรดน้ำเนี่ย น้ำนะครับมันไม่ค่อยซึมลงไปแล้วการหว่านปุ๋ยก็ไม่ค่อยลง มันติดใบแต่ข้อดีนะครับ มันจะรักษาความชื้น นะครับ รักษาความชื้นรักษาหน้าดิน แล้วก็ช่วย ในเรื่องของการกักเก็บน้ำให้มันชื้นได้ดี นะครับ แต่ปัญหาที่เราเจอก็คือนะครับ น้ำบางครั้งมันไม่ค่อยลงนะครับข้างล่าง แปลงนี้เราไม่ค่อยได้เปิดน้ำครับเนี่ยครับมังคุดประมาณ ไม่ต่ำกว่า 15 ปีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือนะครับ เรามีระบบน้ำมาปีนี้นะครับเพิ่งต่อเสร็จแล้วก็ท่อยังไม่ได้กลบไม่ได้ฝังก็ ก่อนหน้านี้ก็คือปล่อยสภาพโดยปกตินะครับ เพราะพื้นที่ดินบริเวณนี้มันเป็นดินค่อนข้างที่จะดินดีนะครับ พื้นที่ต่ำเก็บน้ำได้ดีนะครับ ผลนะครับปีนี้นะครับ ถ้าเราไม่ให้น้ำปัญหาผลนะครับนี่ยางนะครับ นี่ครับสังเกตนะครับ ยางพวกนี้มันก็จะออก นะครับ พวกยางนะครับ ยางมันก็จะออกมา เนื่องจาก อากาศร้อนนะครับ อากาศร้อนจัด นะครับ แล้งแล้วก็มีฝนบ้างนะครับ มันทำให้ ผลนะครับ มีปัญหาภายนอกก็คือนะครับยางของ มังคุดเนี่ยออกมาทำให้ผิวไม่สวยดูนะครับแปลงนี้เป็นผมได้ GAP นะครับหลาย คือเราต้องมีการต่อนะครับ ก็ต่อมา3รุ่นแล้ว3รอบแล้วครับ ก็ได้ GP ทุกปีนะครับ ดูจากสภาพใบนะครับ เราไม่มีการพ่น เราไม่มีการกำจัดนี่หนอนนะครับหนอนลงกินแล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยตามสภาพไปนะครับ รักษาต้นนะครับบำรุงต้น ต้นนี้ก็ติดค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับเนี่ยผลติดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ นะครับ เข้าไปดูข้างในนะข้างในก็คือถ้าเหตุที่เราใบออกอย่างนี้ครับไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันร่มรื่นนะครับแดดส่องไม่ค่อยถึงแล้วนะครับดังนั้นข้างล่างเนี่ยเราก็ปล่อย ให้มันโล่งก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหรือให้ปุ๋ยหรือ ความสะอาดข้างล่างมันดีนะครับ เนี่ยผลมันมีหลายรุ่นนะครับเนี่ย หลากหลายรุ่นมาก นะครับ นี่ก็คือเนี่ยครับเราจะมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยใบไม้เนี่ยครับแล้วก็ขี้วัวมาใส่ นะครับ ก็ กองไว้ก่อนนะครับก็ใบ มันหลายรุ่นหลายปีแล้วนะครับเนี่ยบางชุดมันก็เปื่อยแล้วเนี่ยครับมันก็เปื่อยเป็นปุ๋ยแล้ว พวกที่อยู่ข้างล่างเนี่ยที่เรากวาดไม่ได้ก็เป็นปุ๋ย กลับเป็นปุ๋ยหมดแล้ว ต้นนี้นะครับติด หนักนะครับต้นนี้ติดหนักมาก ติดเยอะมากนะครับต้นนี้ นี่ครับมันมีหลายรุ่นก็เริ่มที่จะสุกบ้างก็มีนะครับ นี่ ครับก็เริ่มที่จะทยอย สุก นี่นะครับ ข้อดีของการกวาดนะครับ เวลาผลมันร่วงมานะครับ เรามาเย็นๆหลังเลิกงานเราก็สามารถมา หานะครับ จากสมัยก่อนที่ว่าใบมันเต็มนะครับ เราหาไม่เจอนะครับ มันลงมามันมีผลเดิมของมันอยู่นะครับ มันทำให้เราไม่สามารถแยกได้นะครับ ว่าตัวไหนใหม่ตัวไหนเก่า ต้นนี้ติดเยอะนะครับต้นนี้ ผลนะครับน่าจะเป็นหลักร้อยกิโลนะครับ มังคุด15 ปีขึ้นไปแล้วนะครับ จะไปดูข้อมูลก่อนแบบนี้นะครับมังคุดต้นนี้ติดเยอะผลเยอะลูกใหญ่บ้างเล็กบ้างนะเพราะว่าปริมาณมันค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับ นะครับนี่ ครับเราดูเนี่ยครับนี่ นะครับผลนะครับ ว้าวนี่ นะครับ ต้นนี้นะครับ ติดเยอะแล้วก็มีอีกประมาณถ้าติดเยอะลักษณะอย่างนี้ครับที่ผมสังเกตนะครับ มีอยู่ประมาณสัก10 ต้นได้นะครับ ที่ติดเยอะนะครับ ปริมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะประปรายนะครับ หนึ่งฝั่งนู้นครับก็รวมกันประมาณ45 ต้นนะครับ ผมเหลือเอาไว้ ครับปีนี้ก็ ติดผลให้เราได้ค่อนข้างที่จะดีจะเยอะครับตัวนี้ก็เยอะนะครับแล้วก็กองปุ๋ยหมักด้านข้างนะครับ เดี๋ยวก็จะมาเติมขี้วัว โอเคนะครับสถานการณ์มังคุดปี 2568 นะครับที่อำเภอตะเดานะครับสวนปราชญ์แม่โจ้นะครับ ก็ปีนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวก็มาจำหน่าย มังคุดอินทรีย์นะครับแปลงนี้ไม่ใช้สารเคมีนะครับ ดูจากนะครับสภาพที่เราปลูกนะครับ แล้วก็ทุเรียนที่เราปลูกเนี่ย เน้นให้ไปตามธรรมชาตินะครับ เนี่ยใบที่โดนกัดกินใบหนอนกัดกินอะไรเราก็ปล่อยใช้ปุ๋ยนะครับ ใช้ปุ๋ยทางดิน แล้วก็ให้น้ำแค่นั้นนะครับ โอเคนะครับฝากติดตามนะครับ YouTube ปราชญ์แม่โจ้ด้วยครับ สวัสดีครับ